แม่งกระเถิบขึ้นไปเป็นคนเว้ย ในขณะที่กำลังอุ้มอยู่อะทางซ้ายแม่งปาดคอ
เออ
ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาของเรา ผมขอรบกวนเวลาสัก 15 วินาที เพื่อแนะนำสิ่งที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจที่จะทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้เพื่อนๆ นี่คือเกมสร้างเมืองที่พวกเราสร้างขึ้นมา เมืองนี้จะพัฒนาและโตขึ้นตามจำนวน Subscribe ของเพื่อนๆที่กดติดตามของพวกเราใน YouTube หากดูไม่เป็นการรบกวนเกินไป พวกเราขอกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสัมภเวศิลป์
รายการที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับศิลปะที่มีความหลอน แล้วก็น่ากลัว ผสมปนเปอยู่ในงานอาร์ต
วันนี้เนี่ย ความน่ากลัวของเราระดับกี่กะโหลกดีครับคุณเนท
เราให้5เลย
105เลยเหรอ
แล้วเรากำลังจะพูดถึง Snuff Film คือ Fake Snuff Film กับ Real Snuff Film
อุ้ยมีทั้งเฟซทั้งเรียว
มันคือวิดีโอที่ถูกถ่าย ส่วนใหญ่จะเป็น found footage
อื
คนถือกล้องเข้าไป
ม โอ้ยมันก็โคตรจะสดเลยอะดิ
มันจะมีความมึนหัวหน่อย
อ่า
found footage อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คนถือกล้องอย่างเงี้ย ปกติหนังมันก็จะมีมุมของมันใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยเหมือนเป็น
อืม
POV อ่ะ แล้วส่วนใหญ่ snuff film ก็จะเป็นอย่างนั้น ส่วนใหญ่นะแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
แล้วก็จุดเด่นของ snuff film คือความที่มัน splash ไปด้วยเลือด จอเลือด ทุกอย่างที่เป็น
โอ้
เรียกว่าการทารุณ การฆ่า
คืออารมณ์เหมือนแบบว่ามันพวกเนี้ยจะอยู่ใน dark web ซะส่วนใหญ่ปะ
อยู่ใน dark web ส่วนใหญ่แต่มันก็จะมีหนังที่เป็น
เออ
Official เว้ย
อ
Official แบบ snuff film อ่ะ
ืม
เดี๋ยวเรามาลองดูว่าไอ้ fake snuff film กับ real snuff film มันคืออะไร fake snuff film คือ
โอเค
snuff film ที่เป็น Official เป็นหนังออกมา อาจจะไม่ได้ฉายทางโรง แต่ก็เป็น movie ออกมาให้คนทั่วไปดูได้ อาจจะเช่าตามเว็บหรืออะไรเงี้ย เป็นพวก cannibal holocaust หรือถ้าใครเคยได้ยินก็เป็ดเดินดินกินเนื้อคนอ่ะ
อ๋อนี่ปาได้ยินชื่ออยู่ อืม อุ้ยเฮ้ยทำไมชื่อมันเดือดจังวะ <laughs> อืม
อันนี้ มันเป็น snuff film ที่ฉายปกติ น่าจะมี
อ่าฮะ
Face to Death S and Man มันจะแบบใหญ่แยงหน่อย อันนั้นจะเป็น fake snuff film ในหนังที่ถ่ายทั้งหมดอ่ะ มันเป็น fake เว้ย ถึงเขาจะเป็นช็อตหั่นแขนอย่างเงี้ยก็เป็นแขนปลอม
อืมอืม อืมก็เป็นพ็อปเป็นอะไร
แขนปลอม แต่คนดูจะรู้สึกว่า real มาก คนที่เสพสายเนี้ยอยู่แล้วอ่ะ
อืม
จะรู้ว่ามันคือ
อืม
fake snuff film
อืม
แต่ว่า real snuff film อ่ะ มันคือ คนที่มันแบบลึกไปกว่านั้นเว้ย
ฆ่าจริงเหรอ
ใช่ มันคือการฆ่าจริง คือการแบบ หั่นจริง ตายจริงอ่ะ แล้วก็ถูก record ไว้
คือน่ากลัว
มันอาจจะไม่ได้มี story เหมือนหนังปกติอ่ะ เปิดกล้องมาก็อยู่ในห้องเชือดแล้วอ่ะ มีจับคนมัดเหยื่ออาจจะแบบร้องโวยวายให้ช่วยอะไรเงี้ย
โอ้ยแล้วทำมาเพื่ออะไรอ่ะให้คนที่เสพพวกนี้อุ้ยมันก็ไปฆาตกรรม
คือก็ต้องเข้าใจว่า มันก็มีคนที่แบบซาดิสอยู่อ่ะ คือโลกเรามีคนหลายแบบแหละ
อ่า
คนที่เสพพวกนี้ก็มี แต่ว่าด้วยความที่หนัง
อ่า
horror มันจะมีพวกตอนยุค 90 น่ะ หนังที่เลือดเลือดเยอะๆ
อืม
เขาจะเรียกว่า splatter punk คือบางคนเขาจะรู้สึกว่าไอ้หนังพวกนั้นน่ะมันตอบโจทย์กับจริตเขาไม่พอ
อือหือ
คราวนี้เรื่อง snuff film อ่ะมันอาจจะไม่ใช่แค่ถ่ายอย่างเดียวเว้ยมันจะมีเรื่องของธุรกิจเข้ามา
อ่า
สมมติว่าเขาถ่ายใช่ไหมเขาเลือกเหยื่อมา
อืม
เหยื่อคนนี้อาจจะ
ไม่ได้เต็มใจ
ยินยอมหรืออาจจะเป็นนักโทษ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่เขาเคียดแค้นอ่ะ จับมาแล้วก็แบบฆ่าจริง record วิดีโอไว้ แล้วก็เอาวิดีโอตัวเนี้ยไปขาย
โอ้
dark web
โอ้
นั่นคือช่องทางการหาเงิน
ยโอเค
อย่างหนึ่ง
โอเค
แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือมันจะมีแบบพวก VVIP อ่ะ คนรวย ที่แบบว่ามีอำนาจเงินใช้เงินทำอะไรก็ได้อ่ะ ไปหาคนมากูสักคน แล้วก็เข้าไปนั่งดูสดๆเลย
อ่า เฮ้ยไม่
นั่งดูแบบ chill อะดูดบุหรี่
<laughs> ทรมานสดเลยเหรอ
เออแล้วก็แบบฆ่าฆ่าให้ดูจริงๆ อันนี้คือ real snuff film ที่ถูก record แล้วก็เผยแพร่ตาม dark web แล้ววันนี้เราจะยกเคสหนึ่งที่มัน real เว้ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองดนีโปรเปรอฟในประเทศยูเครน
ยูเครน
เออ
อ่ะ
เริ่มต้นด้วยมีเด็กสามคน
อ่าฮะ
เป็นแก๊งจับกลุ่มกันเป็นเพื่อนสนิทสามคน
อืมอืม
คนแรกชื่อว่าวิกเตอร์ คนที่สองชื่อว่าอีกอร์ คนที่สาม
อิตาลีโก
ชื่อว่าฮานซา
ฮันซา
เออ ฮานซาจะดูเหมือนเป็นผู้นำหน่อย
อืมอืมอืม
เออ จะมีการนำเพื่อน เวลาเพื่อนติดปัญหาตรงไหนก็จะเป็นคนคอยแก้ไข วิกเตอร์เนี่ยเป็นคนกลัวความสูงมาก ฮานซาเลยคิดว่าเอ้ย
ตัวโดนปะเนี่ย
จะทำยังไงให้เพื่อนแบบการกลัวความสูงอ่ะ
อ๋ออ่ะ
ฮานซาเลยเสนอว่า เฮ้ย มึงต้องมายืนชั้น14ไว้ตรงขอบ
เฮ้ยมันก็วิววิววะด
เออ คือิแล้วพอวิกเตอร์แบบโอเคกูเชื่อมึงมึงเป็นผู้นำกลุ่มใช่ไหมก็ขึ้นไปแต่ขึ้นไปคราวเนี้ยวิกเตอร์แบบเหมือนไม่ยินยอมอะแบบกลัวจัดอะมองลงมาแล้วกลัวมากฮานซาก็เลยจับมัดเลยเว้ยไว้ตรงขอบแล้วให้วิกเตอร์มองแต่ข้างล่างอะ
อ่า เนี่ย โอ้ยโห
เออ สุดท้ายคือแม่งหาย
ทรมานเพื่อน
เออ แม่งก็เลย
โอเค
respect ฮันซาว่าเอ้ย มึงแม่งทำให้กูหายว่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เออ
โอ้พอถึงจังหวะนั้นอะน้องก็ต้องแบบมันหนีไม่ได้อ่ะ
เออมันหนีไม่ได้มันแล้วมันก็หายจริง
อ่าอ่า
แล้วก็อีกอเนี่ยเป็นคนกลัวสัตว์แต่ที่บ้านอ่ะ แม่เลี้ยงแมว
อ่า
เลี้ยงแมวเยอะแล้วแม่ก็บอกว่า
อืมแมวนะ อ่า
ทุกอาทิตย์อ่ะอาบน้ำให้แมวด้วยต้องไล่แต่มันกลัวสัตว์เพราะว่าอีกอเคยโดนแมวข่วนฮันซาก็เลยบอกว่ามึงอ่ะ
แต่ แต่กลัวนะ เออ
ต้องไปทารุณสัตว์เว้ย
อุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ดีไม่แนะนำแล้วเนี่ย
เพื่อที่มึงจะได้รู้สึกว่ามึงเหนือกว่ามัน
ตะกาที่ตีนอะไรวะเนี่ย
เออ คราวนี้ก็แบบ เฮ้ยแม่งก็แปลกๆอะไรเงี้ย
เออ
แต่ถามว่าอีกอฟังไหมฟัง แล้วด้วยความที่ไอ้สามคนเนี้ยมันมีฐานะ มันรวยอยู่แล้วอะ
ไม่มีความคิดอะไรเลยเหรอวะ
เออ คือ
ฟังเพื่อน
สังคมก็อาจจะแบบเหมือนไม่มีอะไร challenge ในชีวิตอะ ทุกคนก็มองหาว่าจะทำไงให้อีกอนะหายกลัวสัตว์ก็เดินเดินไปเจอแมว
อุ้ยมึ
เจอแมวข้างทางปกติอะ
ง อ่า
ฮันซาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่แมวมึงมึงไม่ได้ผูกพันถูกไหม
อย่าบอกนะ
มันก็เลยให้ฮันซาไปจับแมวมาแล้วก็เหมือนโยนเล่นอะ
อ่า อีเหี้ยโหไม่โอเคเลยว่ะ
โยนแบบ ทารุณอะไรอย่างเงี้ยโยนแบบเหวี่ยงอ่ะเออตอนแรกมันก็กล้ากล้ากลัวกลัวกลัวข่วนไงแต่น้องนั้นมันไม่ข่วนเสร็จแล้วก็มีวิกเตอร์คอย
เออ
record วิดีโอไว้เป็นคลิปทารุณสัตว์แบบเหี้ยๆหน่อย
อืม โอ้ยพวกเด็กเหี้ยอ่ะ
เออรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะ
อันนี้มึงน่าจะวิปริตแล้วแหละ <laughs> เออ
เออแต่มันก็ เริ่มรู้สึกว่าไม่กลัวแมวนะเออแต่กลับว่ารู้สึกสนุกแทนอ่ะ
สนุกกูว่าแล้ว
สามคนอ่ะรู้สึกสนุกมาก
วิปริตมากเลยพวกเด็กเหี้ยไอ้เวร
เออ แล้วก็ปล่อยแมวไปสรุปว่าอีกอก็ไม่ได้หา100%คราวนี้สามคนอ่ะมันเลยเริ่มที่แบบเหมือนกระเถิบเลเวลความรุนแรงขึ้นไปอ่ะก็ไปเจอแมวอีก
โอ้ยแมวแยะอ่ะ
เออคราวนี้พอเจอแมวปุ๊บ
โอ้ยน้อง
อีกอก็วิ่งเข้าไปเลยวิ่งแบบ กูมั่นใจมากว่ากูไม่กลัวแล้ว ก็ไปจับเหวี่ยงเหมือนเดิม แต่ขณะกำลังเหวี่ยงอ่ะฮาซาแม่งหยิบมีดขึ้นมาเว้ย
เหี้ย
บอกว่าวิธีเนี้ยครั้งที่แล้วอ่ะใช้ไม่ได้ผลมึงต้องฆ่า ต้องแบบหนักกว่านี้ เออ เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยเป็นคนยังไงวะ
อีกอมันก็แบบ ไม่เอาอ่ะไม่เอา ในขณะที่กำลังอุ้มอยู่อ่ะฮาซาแม่งปาดค
เออ โอ
อแมวเลย้อ่ะ
ยอีฮานซานี่แม่งเหี้ยจริงเด็กเปรตอ่ะ
เออ คือมันเหมือนเด็กที่แบบว่าเกเรไปเรื่อยยังคิดอะไรไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ย เออมันเป็นเด็กเหี้ยจริง 19 ปีที่เหี้ยมากอ่า
เออพอฆ่าแมวใช่ไหม ก็แขวนแมวไว้กับต้นไม้แล้วก็แบบถ่ายรูปเล่น
มันก็ เออเด็กเหี้ยจริง
สรุปว่าอีกอหลังจากเคสเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะปลดปล่อยจากสัตว์แล้วอ่ะไม่กลัวแล้วอ่ะ คราวนี้ทั้งสามคนก็ แม่งกลายเป็นความสนุกไปแล้วอ่ะ
อ่าโอเคกลายเป็นเด็กเหี้ยเลยโดยสมบูรณ์แบบอ่ะ
เออไม่ใช่การรักษาโรคเพื่อนแล้วอ่ะ เออกระเถิบความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยจากแมวเป็นหมาที่ใหญ่ขึ้นก็ฆ่าหมาข้างทางหมาจรจัด
อ่า โอ้
ทั่วไป
มึงฆ่าซีซัวเลยนะ
ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งอะไรเงี้ยสนุกอ่ะจนสุดท้ายแบบฆ่าวัว
โอ้โห
เออซึ่งก็ปาดท้อง
เจ้าของฟาร์มก็มาไล่กระทืบมึงอ่ะอ่ะ
แล้วก็แบบ ไส้แบบเยอะ
เอ้ยเหี้ยโอ้กูสงสารน้องว่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ คือแม่งสะใจมันอะสะใจพวกมันอะ
เออ มีจุดจบไหมของเด็กเหี้ยพวกเนี้ย
คราวเนี้ย รู้สึกว่า มันไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วเว้ย คือวัวก็เป็นใหญ่สุดในชนบทแล้วอะ
เพราะว่าคนนี้ก็ฆ่าคนแล้วแหละเออ
เออใหญ่สุดในเมืองแล้วอะใช่มันพูดถูก
อ่ะ อุ้ย มึงจะบอกนะ
ใช่ แม่งกระเถิบขึ้นไปเป็นคนเว้ย สามคนเนี้ยเริ่มดักซุ่มข้างทาง โดยเริ่มจากคนบ้า คนบ้าที่ไม่มีสติอ่ะเขาก็เดินไปเจอคนบ้าเว้ยสามคนเนี้ยเดินไปเจอคนบ้าใช่ไหมแล้วก็ ทุกคนอะ มีเบ็ดตกปลา แล้วก็จับคนบ้ามัด
อุ้ยมึงกูกลัวว่ะไอ้ปะ
จับคนบ้ามัด
อ่าอ่า
แล้วก็ทุบหัวด้วยเบ็ดตกปลา
อ่าคันเบ็ด
จนตายอะ จนตายอะ แต่ว่า ก่อนคนบ้าจะตายอะ
เออ
พวกเขายังรู้สึกว่า ใช้เวลานานมากเพราะคันเบ็ดมันไม่ได้แบบ ไม่ได้หนักขนาดนั้นอะ เออแต่ทุบจนตายนะ
มันก็แข็งมันก็โหยิ่งกว่าไม้เรียวอ่ะ
เออมันก็ใช้เวลานานอะมันไม่ใช่อุปกรณ์ฆ่า
เออทรมานนะเว้ยเหี้ย
อะไรเงี้ย ก็เลยเอาศพคนบ้าไปไว้ในกอหญ้าต่างๆ
เออ
แต่ทุกคน safety เลยนะทุกคน safety ใส่ถุงมือเหมือนมืออาชีพอะ
อืม
คราวนี้ก็เริ่มกระเถิบขึ้นไปเว้ยจากคนไม่มีสติกลายเป็นคนเมาที่มีสติ เหมือนคนปกติอะแค่เมาเพราะกินเหล้าอะไรเงี้ย แต่วิธีการฆ่าเขาเนี้ย ไม่เหมือนครั้งก่อนเว้ย
อ่าอ่า
ทุกคนมีค้อนคนละด้าม
โอ้โหมึงจะสรรหาไปหามาอ่ะ
เออ เป็นพอทุกคนมีค้อนคนละด้ามอ่ะเลยเป็นชื่อคลิป Snuff Film เนี่ย ว่า Three Guys One Hammer ถ้าลอง search ดูจะเจอแบบเยอะมากคือคดีเนี้ยโด่งดังมาก แล้วทุกการฆ่าไม่ว่าสัตว์หรือคนอ่ะถูก record ไว้หมดเลย
โอ้มึงโคตรเด็กเปรตอ่ะ
เออ กลับมาที่คนเมานะ
อ่า
ก็จับคนเมามาทุบหัว จริงๆ one shot แรกที่หัวก็ตายแล้วอะ ลุมใช่
เน้น เอา feel โหยซ้ำเด็กเหี้ยด้วยแบบโดยเกิด
ลุมทุบอะ คนลุมทุบเว้ย แล้วรู้สึกว่าก็ยังไม่หนำใจพออะ
นะที่บ้านมันน่าจะแปลกๆไม่เลี้ยงดูลูกหรือไงวะหรือยังไงอบรมลูก
เออ มันก็สังคมเขาแล้วแต่
เออเด็กเวรอ่ะ
วิกเตอร์ หยิบไขควงขึ้นมา3 อันแล้วแจกเพื่อน แล้วก็หนำแทงซ้ำอ่ะ ให้เป็นรูอ่ะ
โหย
เออเพราะวิกเตอร์บอกว่า เคยดู Tom and Jerry เว้ย แล้วเวลาแทงแล้วมันมีน้ำเหมือนน้ำพุอ่ะ เหมือนน้ำทะลุตัวที่มึงเคยเห็นช็อตแบบว่า
อ่าอ่าอ่ามันก็
เออเหมือนเลือดพุ่งเป็นน้ำพุไหม
ปุ้ม อ่า
เออเขาอยากลองว่าถ้าทำกับคนจริงๆมันเป็นหรือเปล่าเว้ย
แต่อาจจะเป็นไหม
เออทุกคนก็ลุมแทงเว้ย ลุมแทง
แล้วยังไง
มันก็ไม่เป็นหรอก มันเป็นกันได้ไงก็ลุมแทงหลังจากที่ใช้ค้อนทุบแล้วก็ลุมแทง
อ่า
เออแบบหนำใจสะใจแล้วอ่ะก้าวศพไปไว้ที่ข้างทางเหมือนเดิม เหมือนแบบริมน้ำไกลๆที่คนไม่ค่อยผ่านอะไรเงี้ยเออ
อืม
เสร็จแล้วคราวเนี้ย มันก็ทวีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆทางการของในเมืองนั้นอ่ะ
อ่า
เออถามว่าตำรวจรู้เรื่องไหมรู้ แต่ปิดคดี
อ้าวพ่อแม่คนดังหรือไง
เพราะหาสาเหตุไม่ได้เว้ยหาฆาตกรไม่ได้
ฮะ
กลัวเสียหน้าไง
เอ้า
ถ้าเปิดคดีปุ๊บแล้วกลัวเสียหน้าแบบถ้ามันยังหาคนร้ายไม่ได้อะ ทางการเลยบอกว่า ค่อยเปิดคดีตอนหาคนร้ายได้แล้วคือเปิดแล้วก็จับเลยอะไรเงี้ย จน
ก็ต้องมีการฆ่าต่อไปเรื่อย
เออจนสามวันนี้ก็เกิดความรุนแรงขึ้นไปเรื่อย
ๆอืม
คนบ้า คนเมา
อืม
ไปจนถึงคนที่ไม่มีทางสู้ผู้หญิง คนแก่
โอ้โห
แล้วก็คนท้องอ่ะ
เอ้ยคนโทรโอ้ยหาเหี้ยมากเลยอ่ะเออเออ
คือทำหมดเลยอ่ะ คุมทุกกลุ่ม target อ่ะ
เพื่อการถ่าย snuff film
ใช่ทุกอย่างมีการ record หมด
เออ
แล้วทางการก็ จับได้เว้ย แล้วกว่าจะจับได้อ่ะคือศพที่21แล้วอ่ะ
โอ้โห
คือไปไกลแล้วอ่ะ
ไอ้ที่เราคือไม่มีฉุกคิดสักนิดนึงเลยตั้ง20
กว่าจะจับได้อ่ะ
คนเนี่ยมันก็มากพอแล้วนะ
เออคือ ก็ยังคีปความเป็นราชการเลยว่าแบบ
เออ
เออเดี๋ยวถ้ายังจับไม่ได้คนก็ต้องแบบโวยวายอะไรเงี้ย
โอ้
ซึ่งก็มีการตายเกิดขึ้นแบบ
ตำรวจก็จังไรอ่า
ในระยะเวลาหนึ่งเยอะมากอ่ะ
โอเค
ก่อนหน้าเนี้ย ฮานซาถอนตัว เหลือ2คน แล้วก็ทำมันไปจนถึงศพที่21ก็คือวิกเตอร์กับอีกอร์
อ่า
ทำด้วยความเมามันไปถึงศพที่21เสร็จแล้วพอตำรวจจับได้อ่ะก็จับวิกเตอร์กับอีกอร์ได้เว้ย2คน
อ่าอ่า
แล้วก็สืบสาวเล่าเรื่องจนฮานซาโดนไปด้วย แล้วทั้งสองคนนี้ก็มีคดีตำรวจให้ข้อหาว่าฆาตกรรมโดยการไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า กับการทรมานสัตว์
อืม
วิกเตอร์กับ
โดนหลายกระทง
อีกอร์ ตำรวจก็ให้โทษจำคุกตลอดชีวิตส่วนฮานซาเนี่ยถอนตัวมาก่อน แต่ว่าให้ข้อหาว่าสมรู้ร่วมคิด กับปล้นชิงทรัพย์ ติดคุก9ปี และฮานซาเพิ่งออกมาปี2018
โอ้โห
เพิ่งออกมาเลยปี2018
มึงไม่ควรให้โอกาสอ่ะมึงเป็นหนึ่งในแก๊งอ่ะ
แต่เขาก็น่าจะ ไม่ทำแล้วล่ะมั้งเพราะว่าเขาถอนตัวมาก่อน
อ๋อ
แต่ก็คุณทำไปแล้วอะ
เออก็เป็นการกระทำที่เหี้ยอยู่ดี
พอ เหมือนแบบจับได้หมดแล้วคดีปิด
อ่า
คลิปทั้งหมดอะถูกลง dark web แล้วมันก็หลุดออกมาหมดเลยเว้ยหลุดออกมาหมดเลย
โอ้
คือไม่อยากให้ทุกคนไปลอง
โอ้
search ดู
กูก็ไม่คงไม่ search อ่ะ
เออแล้วเนี่ยคือ Snuff Film Three Guys One Hammer ที่เกิดขึ้นจริง
โอเค โอ้
แล้วก็เป็นคดีจริงๆอ่ะ
ย
ถูก record ไว้
สงสารเหยื่ออ่า
คือ Snuff Film มันไม่ใช่พล็อตเรื่องโครงหนังอ่ะแต่บางทีมันคือ
เออ เน้น feel
เกิดมาปุ๊บ
เออ
ฆ่าเลยเปิดกล้องปุ๊บฆ่าเลยอะไรเงี้ย
โอเค
ก็น่ากลัว แล้วจริงๆก็มีหลาย snuff film
โอ้
เออ
โหก็ต้องมีเรื่อง snuff film ที่เหี้ยอย่างงี้มาโอ้โหเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นล้านอ่ะ
เยอะ ใช่แล้วเราบางอันเราแยกไม่ออกนะว่าไหนจริงไม่จริงอ่ะ
เออ
เออ
ไปดูหนังเรื่องนึงหนังเรื่องเป็น Request อะที่มัน
อ่า เกี่ยวกับจอคอม
เหมือนเป็นเกมอะเออแล้วมันทรมานเหยื่อเป็นเรื่อยๆอะเออ อันนั้นก็คล้ายๆป่ะ
อันนั้นก็ฉายโรงมะ
ไม่รู้ว่าลงหรือเปล่า
เหมือนฉายโรงนะแต่
เออ
snuff film คือแบบ
แต่มันก็ฆ่าจริง
เลือดเลือดเลือดเลยอะแบบ เลียวเลือดอะ หั่นแบบ ให้ดูโดยไม่เซ็นเซอร์อะ
ก็สำหรับวันนี้ก็เข้มข้นกับ Snuff Film มากก็ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์ของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง
กด
PRODx ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
แล้วถ้าเกิดว่าใครมีคอนเทนต์แบบอยากให้เรานำเสนอก็คอมเมนต์ไว้ได้
ได้ที่ใต้คลิปเลย
เราจะหาคอนเทนต์มาเสิร์ฟให้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราพีทกับ
เนสครับ
ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ <laughs>